สวัสดีค่ะ วันนี้เพิร์ลนะคะ ก็มีของดีๆนะคะ ที่จะมารีวิวนะคะ ให้กับเพื่อนๆกันนะคะ เนื่องจากว่าหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วนะว่าพิตตี้เนี่ยเวลาทำงานเนี่ยนะคะ ก็อาจจะต้องแบบทาครีมกันแดดเนี่ยเป็นครีมที่ต้องทาอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็น BB ครีมที่ทำให้ตัวขาวขึ้น เนื่องจากว่าหลายคนนะคะ ก็จะเห็นว่าเออทำไมพิตตี้ตัวขาวอะไรอย่างนี้นะคะ ความจริงก็ไม่ได้ขาวจากกำเนิดนะคะ ก็มีสิ่งที่มันปนเปื้อนเข้าไปบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็นี่เลย ตัวที่เพิร์ลใช้นะคะ เป็นตัวนี้ นี่นะคะยี่ห้อนะคะ zcret lighting Cream นะคะ อันนี้มันดียังไงนะคะ มันดียังไงก็คือ ตัวนี้เนี่ยเป็นครีมที่แบบมันไม่ใช่ครีม BB ตัวขาวธรรมดา ไม่ใช่กันแดดธรรมดานะคะ แต่ว่าทาไปแล้วเนี่ยมันรู้สึกเย็นๆด้วยนะคะ ก็คือมันจะเป็นครีม BB ตัวขาวที่ ป้องกันแสงแดดได้นะคะ UVA UVB นะคะ ป้องกันถึง 50 นะคะ SPF 50 PA บวกบวกบวกเลยนะคะทาแล้วก็ขาวขึ้นนะคะ เนื้อครีมก็จะเป็นสีม่วง แถมนะคะกลิ่นของเขาก็หอมนะคะ หอมแบบมีเสน่ห์ ดูเจ้าเล่ห์นิดนึงนะคะ นี่ เดี๋ยวจะบีบเนื้อครีมให้ดูนะคะ นี่ใช้ไปเยอะละ นี่ บีบมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทา คือชอบตรงที่มันทารู้สึกเย็นเพราะว่าประเทศไทยนะคะ เป็นเมืองร้อนนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าทาอะไรแล้วมันรู้สึกเหนอะบางทีถ้าเราเหงื่อออกงี้ใช่ปะมันก็จะรู้สึกว่าเหนียวตัวแต่อันนี้ทาแล้วมันซึมทารู้สึกเย็นนะคะ ก็เลยชอบมากๆ ที่สำคัญเกลี่ยง่ายด้วยนะคะ แค่นี้เอง เห็นความแตกต่างไหมเอ่ยนะคะ จะบอกว่าคืออันเนี้ยที่ชอบก็คือเพอเป็นคนที่ไม่ใช่ชอบ BB ตัวขาวที่ทาแล้วเหมือนเอาแบบสีทาบ้านมาทาตัวอะไรอย่างเงี้ยขาวใช่อันนี้นะคะมันจะแบบเป็นสีแบบธรรมชาติแบบขาวกว่าผิวเดิมของเราเนี่ยนิดเดียวไม่ได้ต่างกันมากนะคะ แต่ก็ทำให้เราดูขาวขึ้นแบบเป็นธรรมชาติแบบไม่ดูหลอกนะคะ นี่คือสิ่งที่ชอบมากๆเลย นะคะ กับตัวนี้นะคะยี่ห้อ zcret นะคะ ตัวเป็นตัวlighting cream นะคะ SPF 50 PA บวกบวกนะคะ ใครที่กำลังมองหา ครีม BB สักอันหนึ่งนะคะ ที่เหมาะกับประเทศร้อนๆแบบนี้นะคะ ก็แนะนำตัวนี้เลยเพราะว่าทาแล้วรู้สึกเย็นนะคะ รู้สึกเหมือนอารมณ์ทาแป้งตางูอะไรอย่างเงี้ยทารู้สึกเย็นแต่นี้เป็นเนื้อครีมนะคะ แล้วก็ไม่ได้วอกเกินไปนะคะ เปลี่ยนสีผิวเราแบบเป็นธรรมชาติจริงๆนะคะ แนะนำจริงๆค่ะตัวนี้นะคะนี่เลย วันนี้เพิร์ลก็ลาไปก่อนนะคะ ใครที่สนใจก็ลองไปหาซื้อดูนะคะ ย้ำอีกรอบนะคะ zcret lighting Cream ค่ะ บ๊ายบาย